สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้วันหยุดวันสดใสของเรา วันนี้จะเป็นเมนูกับข้าวของเราก็คือตอนเย็นๆเนาะ เป็นเมนูผัดปลาดุกพริกหยวกนะจ๊ะ เป็นปลาดุกยักษ์นะจ๊ะ ที่เราสั่งมา เราก็จะมาทำให้ดูนะจ๊ะ กำลังผัดอยู่เลยนะจ๊ะ นี่เดือดปุดๆนะจ๊ะ แล้วก็ปรุงเสร็จเมื่อกี้นะจ๊ะ นี่เครื่องปรุงเรา กลมกล่อมเลยนะจ๊ะ ใส่ปลาร้านะ ปลาร้าด้วยเพื่อความนัวนะจ๊ะ หอม ปลาดุกใหญ่มาก สมกับเป็นปลาดุกยักษ์ของเรา จัดจ้านนะจ๊ะ คนที่ชอบเผ็ดนะจ๊ะ ชอบทาน เราก็จะมาใส่พริกหยวกเลยนะจ๊ะ นี่พริกหยวกของเราจ้ะ ใส่แบบจุกๆเลย ใส่ไปเลย พริกหยวกของเราก็ใหญ่มาก ผัดปลาดุกยักษ์พริกหยวกนะจ๊ะ ถือว่าทำเยอะอยู่นะวันนี้ ก็กินนู่นน่ะ สองเวลา สองเวลา 5 ทุ่มก็ยังกินอยู่ เราจะไม่ได้กินหมดแค่ตอนนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามใน YouTube ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้เราได้ทำวิดีโอใหม่ๆให้ดู เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย